พอเวลาเคลื่อนมาถึงตอนเกือบจะเที่ยงคืน จู่ๆมันก็มีเก้งตัวหนึ่งเดินมากินน้ำ พ่อผมจึงเล็งปืนไปที่เก้งตัวนั้น แล้วรอจังหวะ พอเก้งก้มลงดื่มน้ำ พ่อผมก็เหนี่ยวไกส่งกระสุนออกไปทันที กระสุนปืนได้พุ่งไปโดนบริเวณลำคอ ทำให้เก้งตัวนั้นล้มลง แล้วนอนแน่นิ่งไป จากนั้นพ่อก็บอกกับผมว่า
พรุ่งนี้เช้าค่อยลงไปจัดการกับเนื้อของเก้งตัวนั้น
แล้วพ่อก็บอกให้ผมนอนพักผ่อน ผมมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนเวลาประมาณตีสาม เพราะผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาตะโกนเรียกอยู่ข้างล่าง พอผมมองลงไป ก็เห็นพี่สาวกำลังยืนเรียกผมอยู่ พี่สาวได้บอกกับผมว่า แม่ให้เอาเสื้อกันหนาวและข้าวมาให้